ครับขอนอบน้อมแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ และกราบขอกราบคารวะแด่พระมหาเถระพระเถรานุเถระคณะสงฆ์ไทยด้วยครับ แล้วก็ฝากถึงอาจารย์เบียร์นะครับ ฝากถึงอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมและก็ชาวพุทธสาธุชนทั้งหลายโดยเฉพาะยิ่งต้องขอกราบ นมัสการถึงพระคุณเจ้าทุกรูปคณะสงฆ์ไทยนะครับ กรณีของคุณเบียร์ตื่นธรรมหรืออาจารย์เบียร์ตื่นธรรมเนี่ยผมเป็นห่วงอยู่หนึ่งเรื่อง ที่ผมเป็นห่วงอยู่หนึ่งเรื่องคือ กระแสอาจารย์เบียร์ตื่นธรรมจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่ดี มันเป็นสิ่งที่ดีแต่ภายใต้กระแสคนตื่นธรรมเป็นสิ่งที่ดีนั้นอาจจะมี เชื้อโรคไวรัสติดตามมา เพราะวันนี้เนี่ยนะกุศโลบายของ ข้าศึกศัตรูนอกประเทศนั้นนะบางที การเมืองเรื่องศาสนาเนี่ยบางทีมันก็มีแอบแฝง มันมีแอบแฝงคือผ่านมาในรูปไหน ผ่านในรูปของสื่อเสี้ยม ผ่านมาในรูปของสื่อเสี้ยม บางครั้งเนี่ยอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมเนี่ยเจตนาบริสุทธิ์ต้องการแสดงธรรมะของสัมมาสัมพุทธเจ้าให้โลกได้รู้ แม้แต่มุสลิมก็ตื่นธรรมคริสเตียนก็ตื่นธรรมชาวพุทธก็ตื่นธรรมแต่สิ่งที่จะตามมากับอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมคืออะไรไหมครับ จะมีการวางหมากวางกลยุทธ์ เอาพระสงฆ์ซึ่งไม่มีภูมิจิตภูมิธรรม มาให้อาจารย์เบียร์เชือดกลางเวทีกลางรายการ วันนี้ผมต้องขอขอโทษอาจารย์เบียร์ด้วยนะครับผมเห็นด้วยกับท่านที่เผยแพร่ธรรมะแต่ท่านระวังท่านจะเป็นตกเป็นเป้าหมาย เป้าหมายของการถูกยืมมือ จากกระแสสื่อเพื่อปั่นกระแส เอาพระสงฆ์ที่ไม่มีจุดไม่มีภูมิจิตภูมิธรรมมาออกสื่อกับท่านคู่กับท่าน พระสงฆ์ครับคณะสงฆ์ไทยครับ การที่พระสงฆ์เนี่ยอยากแสดงธรรมอ่ะผมไม่ขัดผมไม่ว่าแต่ขอให้เลือก พระคุณเจ้าที่มีภูมิจิตภูมิธรรมสามารถไปแสดงออกไปโชว์ตัวกับคฤหัสถ์ได้ บางทีคฤหัสถ์เนี่ยเขารู้ธรรมะลึกซึ้งก็มี พระสงฆ์ที่ธรรมะลึกซึ้งก็มีมากมายแต่ท่านไม่มีไม่มีโอกาสได้ออกสื่อแต่วันนี้พระสงฆ์ที่ออกสื่อบางองค์นั้นน่ะ ตัวท่านเองที่เอาไม่รอดเลยยังคุมอารมณ์ไม่อยู่เก็บอารมณ์ไม่อยู่เก็บอาการไม่อยู่และสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร พอสื่อไปเชิญท่านมาท่านก็กระโดดคว้าไมค์เลย พระคุณเจ้าครับ ถ้ารู้ตัวไว้พร้อมอย่าออกสื่อผมขอร้องจริงๆแล้วก็มันเป็นการทำลายหมู่สงฆ์ทำลายคณะสงฆ์ ถ้าท่านไม่พร้อมนะท่านเข้าป่าไปก่อนสักสามเดือนเจ็ดเดือนหนึ่งปีเก็บตัวให้เงียบบำเพ็ญตบะให้แก่กล้าใครมาออกสื่อ วันนี้เราจะเห็นว่าภายใต้กระแส อาจารย์เบียร์ตื่นธรรม มันยังมีกระแสทิ่มตำพระสงฆ์ทางอ้อม อาจารย์เบียร์ไม่เจตนาผมรู้ว่าอาจารย์เบียร์ไม่มีเจตนาแน่นอนแต่สิ่งที่ตามมาคือกระแสคนตื่นธรรมมันมาคู่ขนานกระแสทิ่มตำพระสงฆ์ที่ด้อย ที่ด้อยคุณภาพเอามาออกสื่อ วันนี้เราจะเห็นว่า กระแสคนตื่นธรรมที่ออกมานั้นพระสงฆ์ถูกด้อยค่าไปเป็นจำนวนมาก พระสงฆ์ที่ออกมาแล้วไม่มีภูมิจิตภูมิธรรมตอบคำถามไม่ได้แล้วมาตั้งคำถามแบบ ไม่ smart อ่ะพูดแบบง่ายๆคือไม่ smart แล้วทำให้มาโต้วิวาทะกับคฤหัสถ์แล้วเนี่ย ทำให้ความศรัทธาในคณะสงฆ์ไทยด้อยลง drop ลงวันนี้ผมเชื่อแล้วกันว่าอาจารย์เบียร์มีใจบริสุทธิ์ไม่มีเจตนาจะล่วงเกินพระสงฆ์แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ต้องฝากพิธีกร ผู้ชงรายการนะครับพระสงฆ์องค์ไหนที่ภูมิจิตภูมิธรรมท่านยังไม่ได้เนี่ยอย่าเชิญท่านมาออกสื่อคนอยากพูดมี แต่คนที่อยากฟังเนี่ยเขาไม่อยากฟังเพราะนั้นอย่าเอามาเอามาแล้วมันเป็นการ ประจานคณะสงฆ์ไทยอย่าทำอย่างนี้ครับเพราะว่าคนจะมองว่าท่านเนี่ยเป็นตัวทำลายคณะสงฆ์ไทยหรือเปล่ามีส่วนรู้เห็นเป็นใจเป็นแนวร่วมผกผันในการทำลายคณะสงฆ์ไทยหรือเปล่าพอพระสงฆ์ผิดพลาด ออกมา ดีเบตหรือธรรมสากัจฉาต่อหน้าจอทีวีพอผิดพลาดล้มเหลวกลับไปทัวร์ลงครับ ทัวร์ลงเหยียบย่ำพระสงฆ์ไม่มีชิ้นดีเด็กหนุ่มเด็กสาวแทนที่จะเข้าวัดไปบวชอยากบวชกูไม่บวชแล้วพระสงฆ์แบบนี้เหรอกูไม่บวชดีกว่าจะไปถวายพระจะเข้าของไปถวายพระจะเข้าวัดก็ไม่กล้าวัดนี่เหรออย่างเงี้ยแล้วบวชตั้งนานได้แค่นี้อันนี้คือตัวอย่างนะครับวันนี้ผมขออนุญาตฝากกระแสอาจารย์เบียร์ตื่นธรรมและฝากคณะสงฆ์ไทยนะครับทุกครั้งที่จะออกสื่อขอเชิญ กรุณาพิจารณาก่อนครับถ้าไม่มีภูมิจิตภูมิธรรมอย่าออกและอาจารย์เบียร์ตื่นธรรมก็เช่นกันครับถ้าวันไหนท่านต้องออกทีวีไปปะทะกับคณะสงฆ์ท่านเป็นสมมุติสงฆ์ท่านยังไม่แก่กล้าตบะไม่แก่กล้าเนี่ย ท่านอย่าออกเลยเพราะว่าเป็นการมันเป็นการสร้างแนวร่วมผกผันในการทำลายคณะสงฆ์ไทยครับผมฝากครับสวัสดีครับ